สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิสา ปิยมโนธรรม วันนี้จะมาวิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งผลงานที่จะนำมาวิจารณ์ในวันนี้ เป็นงานจิตรกรรมที่มีชื่อว่า Fight for Prosperity ของคุณสมศักดิ์ ชาวธาดาพงศ์ ศิลปินแห่งชาติ โดยเทคนิคของภาพจะใช้เป็นสีน้ำมัน ขนาดภาพนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร ถูกสร้างสรรค์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพนี้เนี่ยเป็นงานศิลปะแนวร่วมสมัยที่ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทย เข้ากับรูปแบบการแสดงอารมณ์ผ่านสีสันและลวดลายแปรงที่โดดเด่น ซึ่งสร้างความรู้สึกถึงความขัดแย้งระหว่างตัวละครทั้งสองฝ่ายในภาพ โดยแนวคิดของศิลปินในการวาดภาพนี้ จะเน้นไปที่การถ่ายทอดความขัดแย้งเชิงสัญลักษณ์ ระหว่างความดีและความชั่ว ผ่านการใช้ตัวละครคู่ตรงข้าม และการตัดกันของสีอย่างชัดเจน โดยรายละเอียดของตัวละครและองค์ประกอบของภาพจะมีดังนี้ ตัวละครฝั่งซ้ายจะเน้นสีโทนดำ ตัดกับแดงแสดงถึงพลังด้านลบหรือความชั่วร้าย มีลักษณะเด่นคือร่างกายสีดำทะมึน ใบหน้ามีเขี้ยวและแววตาที่ดุดัน แสดงออกถึงโทสะความเกรี้ยวกราด มีเขาใหญ่ยื่นออกมาจากศีรษะ ซึ่งอาจสื่อถึงปีศาจหรือยักษ์ มีการเผยเขี้ยวดูข่มขู่ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอาจแสดงถึงการท้าทายหรือการต่อสู้ ตัวละครฝั่งขวามีสีสันสดใส เช่น ชมพู เหลือง และฟ้า ซึ่งมักสื่อถึงพลังบวก ความดี ความศักดิ์สิทธิ์ มีลักษณะคล้ายเทพ ซึ่งอาจหมายถึงเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วางท่าทางที่สง่างาม มีการยื่นแขนไปด้านหน้าเล็กน้อย แต่ยังดูมั่นคงและแข็งแกร่ง เป็นการเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามด้วยความสงบ ในภาพนี้จะใช้เทคนิคการลงสีแบบแปรงพู่กันหยาบ มีลักษณะการปล่อยให้สีหยดและไหล ซึ่งทำให้ภาพมีความรู้สึกเคลื่อนไหว อาจสื่อถึงการประทะกันของพลังตรงข้าม คุณค่าด้านเนื้อหาสาระ ภาพนี้มีคุณค่าในฐานะงานศิลปะที่สะท้อนความขัดแย้งระหว่างความดีและความชั่ว รวมทั้งผสมผสานกับความคิดเชิงสังคมอีกด้วย คุณค่าด้านความรู้สึก ภาพนี้สามารถกระตุ้นอารมณ์และความคิดของผู้ชมได้อย่างชัดเจน ผ่านการใช้สีสันที่ตัดกันรุนแรง และการเผชิญหน้าของสองตัวละคร ซึ่งสร้างความรู้สึกถึงความขัดแย้งตรึงเครียด แต่ก็แฝงไปด้วยความงดงามในรายละเอียดของงานศิลปะ คุณค่าด้านความงาม ในแง่ของการใช้สีและเทคนิคสีที่ตัดกันอย่างลงตัว และเทคนิคที่สร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวและทรงพลัง การจัดวางองค์ประกอบที่แสดงถึงการเผชิญหน้าของตัวละคร สะท้อนความขัดแย้งและความสมดุลของความดีและความชั่ว ผ่านความงดงามที่แฝงความหมายลึกซึ้ง นอกจากนี้ ภาพนี้ยังสื่อถึงความขัดแย้งระหว่างความดีและความชั่วที่ดำรงอยู่คู่กันในสังคมไทยอีกด้วย ผ่านการเผชิญหน้าของตัวละครสองฝ่าย พร้อมสะท้อนถึงความสมดุลที่ต้องค้นหาและรักษาไว้ โดยใช้ศิลปะไทยผสานกับความร่วมสมัยอย่างสร้างสรรค์ค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ